วัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนสำหรับวันนี้นะคะแต่จะ เป็นการอ่านไพ่ประจำรายเดือนเป็นเรื่องราวของความรักนะคะการแบ่งวันที่เป็นการแบ่งวันที่แบบตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเกิดใน ราศีแบบตะวันตกไหมให้เอาวันเกิดไป search ใน Google ดูนะคะว่าวันเกิดของเราอยู่ในราศีมิถุนหรือเปล่านะแต่ถ้าใครไม่ทราบแต่ถ้าใครไม่ได้สนใจนะคะจะอิงแบบไทยอิงแบบตะวันตกก็ได้ทั้งนั้นนะคะมาดูกันเลยว่าวันนี้จะ ได้พลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนยังไงบ้างอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะอาจจะตรงบางส่วนเท่านั้น อ่ะ ขอพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนหน่อยค่ะขอพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนหน่อยค่ะ โอ้รู้สึกว่าความมั่นคงในชีวิตไม่ค่อยมีเนาะมีแต่การแข่งขันความขัดแย้งนะคะไม่มีเวลาที่จะมานั่งเสียใจเสียดายอะไรแล้วนะคะทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังมีแต่การสู้ไปต่ออย่างเดียวเท่านั้นนะคะ นึกถึงเกมอันนั้นเลยอะ เกมหนังเรื่องอันนั้นอะ <laughs> หนังเกาหลีอะเรื่องอะไรแล้วนะจำไม่ได้เออมันเป็นแบบนั้นเลยอะมีเวลาเสียใจไม่มีเวลาเสียดายแล้วนะลุยอย่างเดียวนะคะไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย อืม อันนี้คือพลังงานของคุณนะแต่มองว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่หรอก เออน่าจะแบบไป ทำงานนะคะแต่ก็มีคนที่เข้ามาดูแหละคลิปนี้นะ อืม อ่ะมาดูกันซิว่าแล้วเขานะคะคนที่คุณนึกถึงคนที่อยู่ในใจคุณคนที่เป็นประเด็นกับคุณเนี่ยตัวเขานะคะเป็นยังไงบ้างคะตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะ โอ้เขายังไม่จบกับคุณนะถ้าคิดว่าเขาจบกันแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่คุยเขาไม่คุยเฉยไม่เปิดเผยนะคะรักอยู่ไกลๆคิดถึงอยู่ไกลๆก็ได้แต่คิดแต่ไม่พูดนะคะเป็นลักษณะของคิงถือถ้วยก็รักเธอก็พอแล้วแหละอืมไม่เธอไม่ต้องตอบสนองอะไรฉันก็ได้ฉันอยู่ตรงนี้นะคะรักของฉันรักของฉันฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> รักของฉันคนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ ไม่ได้สนใจอะไรเลยอะไรใครเลยแล้วอ่อนไหวด้วยนะเป็นแนวลัคนาราศีมีนนะคะเป็นมีนได้หรือว่ามีคุณคุณอาจจะ เอ่อตัวเขานะคะอาจจะมีชาร์ตเกิดในธาตุธาตุน้ำก็ได้นะคะ <coughs> มาดูกันสิว่าสถานการณ์โดยทั่วไปของชาวลัคนา ราศีมิถุนเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ทั่วไประหว่างคุณกับเขานะคะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวแต่จะมีการเปิดไพ่เรื่องงานให้เพิ่มนะดูเหมือนงานจะมาแบบ โดดเด่นเรื่องการแข่งขันมากเลย คุณกับเขาก่อนหน้านี้เป็นเหมือนคู่แบบ แข่งขันกันอะรักกันเองแต่แข่งขันกันเองหรือเปล่านะคะมีความแบบฉันดีกว่าเธอดีกว่าอะไรประมาณนี้ไม่มีการยอมกันหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนงี้ก็ได้นะคะความรู้สึกก็เลยรู้สึกว่าเราต้องคอยแข่งขันกันตลอดเวลาหรือต้องคอยเอาชนะกันตลอดเวลาหรอมันเลยทำให้พลังงานเนี่ย มัน ตีกันเองนะคะแล้วก็มองว่าเป็นคนเก่าๆในชีวิตคนคนนี้คุณรู้จักมานานมากมากกว่าหกปีหรือบางคนเนี่ยกำลังจะเข้าปีที่หกนี้ก็ได้แต่ว่านานอะบางคนถึงขนาดแบบอดีตชาติเลยก็ว่าได้ แต่ดูแล้วเหมือนจะมีการกลับมาคุยกันอีกเนาะ เออ มาคุยกันมาขอโทษกัน หรือว่าบางคนก็อาจจะมีของมาให้นะคะ เป็นของขวัญก็ได้ ของขวัญวันเกิดงี้ก็ได้ อาจจะเป็นวันเกิดเขาวันเกิดคุณอะไรเงี้ย มีของขวัญมาให้ เหมือนกับว่ารู้สึกผิดนะคะ ก่อนหน้านี้ที่แบบทะเลาะหรือว่าเคยทำอะไรไม่ดีต่อกัน อืม หรือเป็นเพียงความคิดก็ได้นะ เป็นความคิดของคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นความคิดของเขาก็ได้ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันจริงๆสิว่าแล้วตัวเขานะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตัวเขารู้สึกยังไงคะ เขารู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยไปต่อกันไม่ได้แล้วแหละ มันก็คงจะแบบนี้นะคะ หรือทิ้งอะไรที่มันแบบเก่าๆไว้เบื้องหลัง อะไรที่เคย เขาอาจจะเคยพยายามมาเยอะกับเราก็ได้นะ หรือว่าตัวเราเคยพยายามกับเขามาเยอะนะคะ จนท้ายที่สุดรู้สึกว่ายิ่งทำก็ยิ่งเหน็บหนาว ยิ่งทำก็เหมือนไม่สำเร็จไปไม่ถึงสักที ก็เลยโอเคทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ขี้เกียจแบก ขี้เกียจหอบไปแล้วนะคะ ก็เลยทิ้งกันไว้ตรงนี้ตรงกลางทาง แล้วก็ไปแบบไปเอาชีวิตรอดข้างหน้า อืม แต่เหมือนเขาถามว่าเขารู้สึกกับเรายังไงอะ เขาก็ยังอยากให้โอกาสเรานะ ด้วยไพ่ Knight of Pentacles เขารู้สึกว่าเออแล้วความรู้สึกที่เคยมีกันมาเนี่ยจะทิ้งกันไปง่ายๆหรอก ก็ยังถือรอเราอยู่นะคะ มีการเดินช้าๆ แต่ถามว่าเขาไปข้างหน้ากับชีวิตของเขาไหม ก็ไปเรื่อยๆ ไปแบบไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไปรวดเร็วหรือว่าต้องไปมีใครคนใหม่เดียวนั้นเดียวนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตัวเขาอ่ะก็พยายามทำตัวเองนะคะ ให้เป็นคนโสด แล้วก็รอความรักดีๆ รอที่จะเจอใคร หรือว่ารอโอกาสดีๆอยู่ก็ได้ แต่ถามว่าเขาแบบปิดกั้นกับเราขนาดนั้นไหม แต่มองว่ามันก็ไม่เชิง แต่มันเป็นลักษณะของการปิดกั้นด้วยพื้นที่ที่มันอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า เอ่อ อาจจะเคยมีแผนที่จะเดินทางมาเจอกัน แล้วก็พับเก็บไปอย่างนี้ไหม หรือ เอ่อ ปิดกั้นกับความรู้สึกที่มันเคยโดนทิ้ง รู้สึกว่าตัวเองน้อยใจเนาะ จากคุณอะ แล้วก็แบบ เออ พยายามเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ่ะ แล้วคราวนี้มาดูกันสิว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย เออ รู้สึกยังไงกับคนคนนี้คะ คุณรู้สึกว่าเป็น The Magician คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมเขาได้เนาะ คุณรู้สึกว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้สำหรับคุณ อะไรอย่างนี้ เออ แต่ถามว่าคุณ แต่คนคนนี้ก็ทำให้คุณเหวี่ยงได้เหมือนกัน เพราะด้วยพลังงาน The Lover กับหัว คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง พลังงานของตัวเองโดนเหวี่ยงไปมากเหมือนกัน แต่คุณก็พยายามที่จะดึง อาจจะมีการคอนทราสต์กันในเรื่องของพลังงานหรือเปล่านะคะ ตัวคุณกับตัวเขานะ อาจจะเป็นคนที่แบบเป็น twin flame ได้นะคะ ขออนุญาตปิดไพ่นะ ไพ่ไม่สวยนะคะ ไพ่โป <laughs> เออ อาจจะเป็น twin flame กันอย่างนี้ก็ได้ ก็เลยรู้สึกว่าทำไมนิสัยเหมือนกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ นิสัยใจคอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คิดก็เหมือนกัน ประมาณนั้นนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเขาคงไม่ไปไหนหรอก คุณสามารถที่จะเรียกเขากลับคืนมาเมื่อไหร่ก็ได้ เนี่ย พลังงานของคุณค่อนข้างมั่นใจนะคะ เป็น The Magician แล้วก็จริงนะ เหมือนเขาอะก็รอคุณอยู่ เออ แต่คุณแค่ยังไม่ทำอะไรสักทีแค่นั้นเอง เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มต้นกับเขาเมื่อไหร่ก็ได้ คุณมั่นใจมากเลยนะ ใช่ไหมลัคนาราศีมิถุนคุณรู้สึกว่า คนนี้มันของตาย หมอดู คุณหมอ อืม เนี่ยเรียกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ คุณเหมือนคุณมีมนต์สะกดกับคนคนนี้อยู่เหมือนกันนะ เออ ทุกครั้งที่เขาพยายามจะไปให้ไกลอ่ะ ไปได้ไม่ไกลหรอกก็วนกลับมาอยู่ดี ประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คุณยังมั่นใจว่าเขาเนี่ยจะวนกลับมา อืม อ่ะ มาดูกันสิว่า แล้ว สถานการณ์จริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มันจะมีการ take action อะไรไหมจากฝั่งของเขานะคะ มันจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ จากฝั่งของฝั่งนู้นนะคะ ของเขา อืม อืม เหมือนเขาก็ไปยุ่งๆกับตัวเองนะ แต่ว่านะ อุปสรรคปัญหาที่เขาเจออยู่ก็นานับประการเหมือนกัน เหมือนกับหาทางออกนะคะ หาทางรอดในชีวิต เพราะดูเหมือนเงินก็ขาดมือนะคะ ความสุขในชีวิตที่แบบว่าอยู่ในจุดที่เขาอยู่นะตอนนี้มันก็ไม่ได้สุขมากขนาดนั้น เหมือนเขาเองก็พยายามเอาชีวิตรอด ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้มีพลังงานจะมาวิ่งตามหรือว่ามาวิ่งตามเราอะหรือว่ามาแบบมาสนใจในเรื่องราวของความรักอะอ่ะดูไพ่โอ้แต่ถามว่าเขารู้สึก แต่ถามว่าถ้าทำได้อะคือเขาก็อยากวนกลับมานะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเราอะมีความรู้สึกให้กับเขาหรือเปล่า หรือว่าความหวังที่เคยรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ย มันยังมีความรักมีอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่ามันถอยห่างไป ถ้าความรู้สึกณตอนนี้หรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะมันเป็นเหมือนการเช็คเรตติ้งกับเรา หรือว่าการทำอะไรกับเราที่เกี่ยวกับ physical หรือการอยากได้รับความสนใจอย่างนี้มากกว่า อย่างเช่นว่าเขาอาจจะโพสต์รูปในโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากเรา รอดูว่าเราจะเข้ามาดู story ไหมอะไรประมาณนั้น แต่ว่าพูดถึงเรื่องความรักแล้วเนี่ย เหมือนเขาก็พับเก็บเอาไว้แล้วเหมือนกัน เขารู้สึกว่าตัวเราก็อาจจะไม่ได้รักเขาแล้วนะคะ แต่มันเหมือนสองจิตสองใจอะแต่ว่าจะให้รักเหมือนเดิมเป็น fulfill แบบเต็มถ้วยขึ้นมายื่นให้เราอย่างเงี้ย คือเขาก็เหมือนจะเหมือนจะไม่ทำแล้วนะคะ อืม ก็อาจจะมีการเรียกร้องความสนใจนะ จากฝั่งของเขานะคะ ไพ่หกไม้เท้า แล้วก็เหมือนกับเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นด้วยนะ เหมือนเราเองก็แอบเข้าไปดูเขาอยู่เรื่อยเลย <laughs> นะคะ อ้าวมาดูกันว่า ถ้าอันนี้คือ action ของเขาใช่ไหม ถ้าถามว่า action ของเขาอะไร คือเขาก็แค่จะเช็คเรตติ้งนะคะ เพราะดูเหมือนเขาจะสวยด้วยนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็ดูดีนะคะ ดูสำอางดูแบบแต่งตัวดี แล้วก็ popular ในโซเชียลมีเดียเงี้ย ได้รับไลค์เยอะ ได้มีคนสนใจเยอะอะไรเงี้ยค่ะ อืม แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็นั่นแหละเซ็กซี่นะคะ แต่งตัวอาจจะมีการแต่งตัวเซ็กซี่ มีการเปิดเผยรูปร่างนิดหน่อยอะไรเงี้ย เออ เพื่อเรียกร้องความสนใจเรียกร้องเรตติ้ง หรือว่า แต่จริงๆ เป้าหมายก็คือคุณนี่แหละ ที่แบบอยากให้เข้าไปดูนะคะ ยังอยากรู้ว่าคุณยังอยู่แถวๆนี้มีอยู่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> พอกันเลยนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์จะเป็นยังไง แนวโน้มในความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ <laughs> โอ้ อะ โอเค แนวโน้มในความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนเนาะ เอ่อ แต่มองว่าคุณเนี่ยมีคนที่ชอบอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีคนที่คุณเลือกไว้แล้วอยู่ในใจแล้วอยู่หรือเปล่า คนคนนี้ทำให้คุณมีความสุขมาก แล้วเหมือนคุณอ่ะก็เหมือนกับอยากจะเผชิญหน้าแล้วก็คุยตรงไปตรงมา รีวิวลิ่งในความรู้สึก แต่ว่ามันไม่ใช่เชิงในความรู้สึก แต่พูดถึงความจริงที่คุณปิดไว้อยู่ก็ได้ หรือเป็นความจริงที่คุณแบบ อยากพูดมานานแล้วนะคะ เป็นความจริงที่พูดแบบตรงไปตรงมาได้อย่างเปิดเผย เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยการถ้าคุณไม่ลงมือทำอะไรนะคะ ความสุขของคุณก็อาจจะหลุดลอยไป มันก็เลยเป็นเหมือนว่าคุณจะพูดแล้วนะคะ ในเรื่องของความจริง หรือ เอ่อ เปิดเผยเอกสารบางอย่าง หรือว่ามีการส่งสารส่งเอกสารอะไรบางอย่าง หรือส่งข้อความอย่างนี้ก็ได้เนาะ อืม ไปหาคนที่คุณเลือกไว้ในใจอยู่นี่แหละ แต่ไม่รู้นะว่าเป็นเขาหรือเป็นใครนะคะ คุณอาจจะมีคนอื่นอยู่ด้วยก็ได้ เพราะว่ามัน มัน มันมีอารมณ์เหมือนกับว่าคุณเลือกแล้วนะคะ คนที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆเนี่ย คุณจะหันหน้าเข้าไปคุย <coughs> คุณจะเผชิญหน้า เออ คุณจะเผชิญหน้าแล้วนะคะ อ่ะ ขอไพ่ สามใบนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะไม่รู้นะคะ ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นคะ โดยที่คุณทั้งคู่เนี่ยไม่รู้ โอ้ ควีนถือเหรียญนะคะ คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจจริงๆนั่นแหละนะคะ สิ่งที่คุณตัดสินใจอาจจะไม่ใช่ความสุข แต่เป็นความมั่นคง แต่มองว่าคุณอาจจะมีการเลือกคนที่ เอ่อ คนที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคง นะคะ ส่วนคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเนี่ย คุณอาจจะปัดตกไป อืม ก็ไม่ได้อะ คุณอาจจะแบบไม่ได้เลือกเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่คุณรู้แหละเขาคนนี้ทำให้คุณมีความสุขมาก แต่ถ้าคุณมีสองคนอ่ะ มันก็หมายความว่าคุณจะเลือกคนที่มีตังค์ แล้วก็คนนี้คือจะอยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็คือเขาช่วยคุณได้ในเรื่องทางการเงินหรือว่าความมั่นคงในชีวิตนะคะ ก็ในอนาคตดูว่าคุณจะเลือกคนนี้นะคะ เป็นควีน ควีนถือเหรียญ อืม ก็ต้องเลือกความมั่นคงมาก่อนอยู่แล้วล่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าเหมือนเราจะมีการแข่งขัน แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวกับ ในเรื่องของการ เผชิญหน้ากับ การแข่งขันเงี้ยค่ะ อืม อ่ะ เอ๊ะ เราจะดูอะไรก่อนดี เราดูแนวโน้มในความ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไพ่ The Oracle นะคะ ขอดูไพ่ The Oracle หน่อย ว่า ให้คำแนะนำในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนหน่อยค่ะ อืม past life relationship separation โอเค ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้นะ เป็นเนื้อคู่คนเก่า หรือเป็นคนที่คุณเคยเจอมาก่อน หรือคนที่คุณเคยเจอมาเป็นคนเก่าของคุณอะไรเงี้ย เออ มันถูกต้องแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการที่จะต้องแยกย้าย เป็นช่วงของการ separation จริงๆ ก็ให้เปิดใจเปิดกว้างเนาะ คนที่คุณชอบอาจจะไม่เป็นคนที่ใช่ในชีวิต หรือคนที่ใช่ในชีวิตอาจจะไม่ใช่คนที่คุณชอบนะคะ ก็มีอยู่แค่แค่นี้จริงๆ คุณมีสิทธิ์เลือกก็จริง แต่ว่าสิ่งที่คุณจะเลือกอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ก็ไม่ได้แบบถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม จริงๆแล้วมิถุนเป็นคนที่เลือกได้นะ เพราะว่าตัวเลือกเข้ามาตลอดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้คือมันแบบ คุณจะไม่เลือกในสิ่งที่ เอ่อ เป็นเหมือนกระจกส่องสะท้อนตัวเองอะ คุณจะเลือกในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมั่นคง มันมี potential ประมาณนั้น ก็ดูไปว่าเหมือนคุณจะไม่ได้เลือกคนที่คุณมาถามถึงเนาะ เหมือนมีคนที่อยู่ในใจคุณอยู่แล้ว ที่คุณจะแบบ เออ มันเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงนะคะ คุณคิดถึงเรื่องการเงินการงานเป็นหลักนี้ก็ได้ แล้วคนนั้นก็อาจจะสนับสนุนคุณในเรื่องนี้นะคะ อ่ะ มาดูในเรื่องการงานกันดีกว่าว่าการงานเป็นยังไงบ้างนะ การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกรานี้เป็นยังไงบ้าง โอ้ สองถ้วย แสดงว่าคนที่คุณเลือกอ่ะ เป็นคนที่ทำงานด้วยกัน หรือเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นเจ้านายอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม หรือเป็น เป็นคนเป็นหุ้นส่วน แล้วเขาก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการงานการลงทุน คือเหมือนคุณมันมีแผนกันไปแล้วอ่ะ มันเลยทำให้คุณต้องเลือกฝั่งนู้น ความสุขของคุณ คุณก็เลยแบบ เออ ไม่เป็นไร เก็บพับเอาไว้ มันเป็นเหมือนความฝันอะไรเงี้ย แต่กับคนเนี้ยเป็นของจริงอ่ะ มันก็เลยแบบทำให้คุณต้องเลือกคนนี้ แล้วก็มองว่าเขาจะเป็นคู่ที่อุด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ค้ำชูเรานะคะ ในเรื่องของการเงิน เพราะมันจะมีการลงทุนหรือเขาจะช่วยเราในเรื่องของเงินที่จะเอามาลงทุน เออ แสดงว่าชาวมิถุนรู้อยู่แล้วนะคะ เนี่ยเพราะงานเยอะนะคะ งานหนักงานเยอะ คุณต้องการคนที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการงานการเงิน หรือว่ามีความรับผิดชอบเยอะ ภาระเยอะ หนี้สินบ้านรถอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าคนเนี้ยเข้ามาคือช่วย ช่วยเหลือได้นะคะ เป็นการพยุง เป็นการหาช่วยหาทางออก หรือว่าช่วยผ่อนผันอะไรประมาณนั้น ก็น่าจะทำงานด้วยกันไหม อืม เป็นคนที่ทำงานด้วยกัน ทำงานในตำแหน่งเดียวกัน แผนกเดียวกัน หรือที่ทำงานสายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ขอการเงินให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนหน่อยค่ะ การงานดูว่าไปได้นะ คืองานเยอะก็จริง แต่ว่าก็คือมันเป็นช่วงของการรอ รออย่างเดียว ทำไปแล้วก็รอ ทำไปแล้วก็รอ เดี๋ยวมันก็จะจบไปเองนะคะ แต่ว่าเยอะงานชุมนะ เออ อ่ะ ขอเงินหน่อยค่ะ เงินของชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นไงบ้างคะ ส่งไม้เท้าต้องตัดสินใจ อืม ขอความเห็นใจ ขอความ กรุณาจาก เอ่อ อาจจะมีการยื่นแบงก์ขอกู้นะคะ ก็จะมีการต้องได้ตัดสินใจ แล้วก็นี่แหละ คุณอาจจะต้องการคนช่วยค้ำประกันนะ คนนี้ก็อาจจะ คนที่คุณเลือกเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ช่วยให้คุณค้ำประกันนะคะ อืม งานระวังนะคะ อาจจะมีการโดนสับขาหลอกนะคะ ทำแล้วทำพลาดทำผิดอย่างนี้ก็ได้นะ ด้วยความที่มันเยอะมันยากนะคะ ก็มองดูว่าให้ระวังในเรื่องของ เอ่อ หรือ ระวัง อาการบาดเจ็บนี้ก็ได้นะ เกี่ยวกับหลังนะคะ ออฟฟิศซินโดรมอย่างนี้ก็ได้นะ แต่เห็นลักษณะแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมในวันนี้ ถ้าใครที่ไม่แน่ใจว่าใช่ดวงของตัวเองหรือเปล่า อยากเช็คดวงส่วนตัวก็แอดมาได้ แอดไลน์มาได้นะคะ ด้านล่างเลยนะคะ หมอดูก็รับคิว แจ้งคิวก่อนแล้วค่อยโอนนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ